สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง มาเจอกับครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ ในวิชาหรรษาปัญญาทิพย์ค่ะ วันนี้นะคะครูอิ๋วมานำเสนอเรื่องกิจวัตรประจำวันของเด็กๆกันค่ะ เด็กๆจ๋าฟังแล้วโอ้กิจวัตรคืออะไรเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเรามาฟังคำคล้องจองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ฟังแล้วคิดตามแล้วก็ดูภาพของครูอิ๋วด้วยนะ พร้อมแล้วนั่งตัวตรง ตื่นเช้า ล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำเร็วพลัน แต่งตัวทันใด รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เสร็จแล้วลาพ่อลาแม่รีบไป โรงเรียน นะคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันของเด็กๆนะคะ ถ้าในช่วงสถานการณ์ที่มันดีกว่านี้ หรือช่วงโรคร้ายเนี่ยมันหมดไปหรือว่ามันเบาลงแล้ว เด็กๆสามารถมาที่โรงเรียนแล้ว เด็กๆอาจจะทำกิจวัตรประจำวันแบบนี้นะคะ ตื่นเช้าเสร็จปุ๊บ ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเสร็จแต่งตัว รับประทานอาหารรอรถโรงเรียนมารับ หรือให้ผู้ปกครองมาส่งที่โรงเรียน แล้วก็เด็กๆก็จะได้มาเจอเพื่อนๆมาเจอคุณครูที่โรงเรียนกันนะคะ เด็กๆคะท่านผู้ปกครองคะหรรษาปัญญาทิพย์นะคะครูยังใช้หนังสือตัวเด็กเล่มนี้อยู่นะคะ ท่านหยิบให้เด็กๆเลยนะคะ เตรียมให้เด็กๆแล้วใช่ไหมคะ เปิดเลยค่ะ เปิดแล้วทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเด็กๆจ๋าฟังครูนะคะลูกนะ ฟังครูให้ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวพ่อแม่ท่านผู้ปกครองที่บ้านช่วยเด็กๆอยู่อีกทีหนึ่งนะคะ เราทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ สื่อสารกันก่อนนะคะ เด็กๆคะดูหน้าที่ 17 ค่ะ เห็นไหมคะเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าตื่นนอน ตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟัน ล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมคะ อาบน้ำแบบนี้นะคะ ต่ออาบน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ทำยังไงคะ รับประทานอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็ไปโรงเรียนเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นเด็กๆดูค่ะในหน้านี้นะคะ ดูในหน้าที่ 17 หน้านี้ค่ะ จุดประสงค์ของเขาให้เด็กๆรู้แหละว่ากิจวัตรประจำวันของตัวเองต้องทำอะไรบ้าง แต่เขาให้เด็กๆลากเส้นค่ะ ควบคุมนิ้วมืออีกแล้ว ประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาอีกแล้วนะคะ จับดินสอให้ถูกวิธี แล้วลูกๆจะเขียนสวย จะขีดเส้นสวยมากเลยเพราะว่าเส้นพื้นฐานเส้นครูสอนแล้วลูกๆของครูทำได้แล้วนะคะพยายามฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงแล้วลูกจะทำงานได้ดีมากๆเลยค่ะเด็กๆจ๋าดูค่ะเขาให้ลากเส้นนะคะลากไปลากไปลากไปตามกิจวัตรประจำวันเลยนะคะอันนี้เด็กๆลากได้ง่ายมากๆเลยค่ะดูหน้าถัดไปค่ะลูกหน้าที่18ค่ะ หน้าที่18ว้าย ดูภาพประกอบด้วยค่ะ เห็นไหมคะผู้ชายคนนี้อยู่น่ากลัวไหมคะ อยู่น่ากลัวมากๆเลยค่ะเขาอาจจะเป็นคนแปลกหน้าก็ได้นะคะโอ้ยเอาลูกกวาดมาล่อด้วยเด็กๆจ๋าถ้าเด็กๆเจอแบบนี้เด็กๆเอาไหมคะรับไหมถ้าเจอแบบนี้มีคนแปลกหน้ามานำขนมสีสันสวยงามเลยนำของเล่นมาล่อแบบนี้เอามาให้แบบนี้เด็กๆรับไหมคะไม่รับนะคะอาจจะเป็นอันตรายได้ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเด็กๆควรทำอย่างไรคะ วิ่งเลยค่ะวิ่ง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 กลับไปหาพ่อหาแม่ที่บ้านนะคะหรือเรียกร้องหาผู้ใหญ่แถวๆนั้นเลยนะคะเด็กๆอย่าหลงกลแบบนี้นะอันตรายได้อาจจะจับตัวเด็กๆไปได้นะคะเกิดอันตรายได้มากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆจ๋าอย่างในหนังสือดูเลยค่ะหน้าที่18หน้าที่18เลยมีภาพมาด้วยนะคะแต่ว่างานง่ายๆมากเลยค่ะแค่ขีดเส้นลากปุ๊บปุ๊บ มือใหม่อีกครั้งหนึ่งเส้นลงเส้นขึ้นง่ายมากๆเลยค่ะลูกๆของครูเนี่ยทำได้อยู่แล้วค่ะก็บอกว่าเมื่อพบเจอคนแปลกหน้า ควรทำอย่างไรบอกแล้วเมื่อกี้ไปไหนคะ ไปรับของไหมไม่ใช่ค่ะไปหาพ่อหาแม่เลยนะคะขีดเส้นเลยนะคะขีดกากบาทถูกในหน้าข้อที่ เด็กๆควรปฏิบัตินะคะเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายสิ่งนี้นะคะทำได้ใช่ไหมคะท่านผู้ปกครองคะท่านช่วยอ่านนะคะอ่านข้อความ ชี้แนะนำทางเด็กๆได้เลยค่ะตามสบายเลยนะคะ ชวนคุยพูดคุยสื่อสารกันได้เลยค่ะเพิ่มความเข้าใจให้กับเด็กๆขึ้นมากขึ้นนะคะดูหน้าต่อไปค่ะเด็กๆจ๋า เด็กๆค่ะดูหน้าต่อไปค่ะให้ดูภาพก่อน เด็กคนนี้เอาดูภาพข้างบนก่อนนะตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้ดีกว่านะคะอ้าวเด็กคนนี้ วิ่งลงบันไดแถมยังดูอะไรคะเนี่ยโทรศัพท์ตัวร้ายเลยตกลงมาหน้าคว่ำเลยไหมคะอันนี้อันตรายไหมคะเด็กๆทำไหมทำไหมคะโอ้ไม่ใช่เท่าแค่แต่แค่บันได เดินอยู่ที่พื้นเรียบๆนี่แหละถ้าตามองแต่โทรศัพท์เนี่ยล้มได้เลยนะคะลื่นล้มได้เลยนะเหยียบเท้าตัวเองสะดุดล้มได้เลยนะคะอันตรายนะคะเด็กๆต้อง ระมัดระวังด้วยนะคะดูภาพต่อไปค่ะ นั่งต่อบล็อกแบบมีความสุข ยิ้มร่ามีความสุขนะคะเด็กๆควรปฏิบัติไหมคะเด็กๆคะดูค่ะพูดเร็วไหมคะไม่เร็วเนาะ ภาพที่1กับภาพที่2ภาพไหนที่เด็กๆควรปฏิบัติคะลูก ภาพที่1หรือภาพที่2โอ้ใช่แล้วค่ะภาพที่2ใช่ไหมคะ วัยของเด็กๆสมควรจะนั่งเล่นต่อบล็อกไม้แบบนี้เสริมสร้างพัฒนาการเสริมสร้างจินตนาการถูกไหมคะยิ้มร่ามีความสุขร้องเพลงไปด้วยลันลาลันลาไปด้วยเลยนะคะเด็กน้อยคนนี้เพราะฉะนั้นเด็กๆควรปฏิบัติข้อไหนคะข้อนี้ใช่ไหมคะถูกต้องแล้วค่ะเหมือนกับในหนังสือเด็กๆเลยเด็กๆดูค่ะหน้าที่19เขาบอกว่าอุบัติเหตุภายในบ้านแต่ว่า อันไหนที่ควรปฏิบัติอันไหนที่ไม่ควรปฏิบัติสีแดงเห็นไหมคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าควรปฏิบัติอย่างไรวิ่งขึ้นบันไดไม่ได้วิ่งพื้นแบบนี้ไม่ได้ดูโทรศัพท์ไปด้วยไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องทำอย่างไรคะ ลากเส้นให้สัมพันธ์กันลากลงมาค่ะ ทำอย่างไรคะเล่นยังไงคะโอ้ง่ายๆมากเลยค่ะท่านผู้ปกครองคะรบกวนหน่อยนะคะท่านสามารถเสริมแทรกความรู้อธิบายเพิ่มเติมไปได้เลยค่ะเพราะท่านก็มีความสามารถไม่น้อยไปกว่ากันนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยแบ่งช่วงเวลาให้เด็กๆได้ดีมากๆเลยค่ะคนที่ส่งงานมาเนี่ยส่งงานมาสุดยอดมากๆเลยค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะความสำเร็จครั้งนี้ก็คือขึ้นอยู่กับท่านผู้ปกครองล้วนๆเลยนะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะเด็กๆคะในวิชาหรรษาปัญญาทิพย์ ไม่เยอะค่ะงานไม่เยอะเลยลากเส้นระบายสีระบายสีผ่อนคลายสร้างจินตนาการนะคะแถมยังฝึกสมาธิได้ดีอีกด้วยเลยนะคะครูไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ